สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 6 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะจะพาไปดูวันที่ 5 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 5 นะคะ วันนี้ตัวเด่นไม่เข้าเลยนะคะพี่น้องคะ เข้าแต่เด่นรวมนะคะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจจะให้1และ0นะคะพี่น้องไม่เคยหลุดหมดนะคะพี่น้องวันนี้หลุดหมดเลยนะคะ บนมา632ล่าง23นะคะพี่น้องมาเข้าคู่2332กับด้านบนนะคะพิเศษจะให้4และ3 3มาหลักร้อยนะคะพี่น้องบนมา306ล่าง21นะคะพี่น้องคะ มาเข้า21ด้านบนนะคะ ปกติจะให้1และ0ไม่มานะคะพี่น้องบนมา226ล่าง72นะคะพี่น้องคะ เข้าคู่2 6และ72นะคะพี่น้องแต่ว่ามาตัวเด่นรวมนะคะพี่น้องคะ7667นะคะ VIP จะให้8และ7 8มาหลักร้อยบนมา814ล่าง21นะคะเข้าคู่41เข้าคู่21นะคะพี่น้องคะ มาต่อนะคะมาลุ้นต่อวันที่6นะคะพี่น้องคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะพี่น้องเมื่อวานนี้หลุดนะคะหลุดเยอะนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ วันที่ 6 นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 5 มาคำนวณ 4 ตัวบนค่ะปกติพิเศษ VIP ปกติ 6226 พิเศษ 9306 VIP 5814 6บวก2บวก2บวก6บวก9บวก3บวก6บวก5บวก8บวก1บวก4ได้52นะคะ52ลบ1ได้51บวก1ได้53ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้3ตัวให้เอา5มาด้วยนะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ11ถึง19นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29นะคะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะพี่น้องคะ ลืมปิดเน็ตอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสักครู่นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะปิดแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าไม่ปิดเดี๋ยวกลัวคนโทรมานะคะพี่น้องค่ะคนโทรมานี้เริ่มใหม่หมดเลยนะคะ11ถึง19นะคะ เสียมัก14พี่น้อง1551นะคะ17 19 21ถึง29นะคะ21 12 23 32นะคะ24 25 52ด้านหน้า26 28นะคะน้องค่ะ29 31ถึง39นะคะ31 13 32 23นะคะ34 43 35 53 36 63แล้วก็38 39นะคะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนให้ไปกลับทุกคู่นะคะอย่าลืมไปกลับเนาะค่ะเนาะมาดูเลขเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่0และ9นะคะช่วงนี้ นอยแยกจะหลุดนะคะพี่น้องเด่นแยกจะหลุดนะคะพี่น้องหลุดบ่อยนะคะแต่ว่าก็อยากให้ FC ทุกท่านหยุดก่อนนะคะพี่น้องคะ ช่วงหยุดก็ให้ หยุดก่อนนะคะมันก็จะมีขึ้นมีลงเนาะพี่น้องเนาะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่8และ7ค่ะ ปกตินะคะอยู่ที่9และ8 VIP นะคะอยู่ที่2และ1นะคะ เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะพี่น้องคะอยู่ที่4และ6นะคะประมาณนี้นะคะ สำหรับ FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ0 0 4 4 0 0 6 6 0 0 9 9 0 หรือ 9 0 0 9 4 9 4 4 9 9 6 6 9 ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนก็ดูตัวเด่นแล้วก็ดูถ้าใครชอบคู่ด้านบนนะคะเช่นเฉพาะกิจ0ไม่มีก็ดูด้านบนก็9นะคะ19 29 39ประมาณนี้นะคะ8และ7ก็เหมือนกันนะคะ18 28 38 17 27 37ประมาณนี้โดยประมาณนะคะพี่น้องคะ ชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันนั้น55นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ